มาคนวันอังคารดวงสัปดาห์หน้านะคะ13ถึง19นะคะ13ถึง19เป็นไงกันบ้างนะคะการงานใบนี้ อันเนี้ยจริงๆอะถ้ามองแง่หนึ่งบอกถึงความก้าวหน้าบอกถึงความสำเร็จได้นะหรืออีกแง่หนึ่งนะคะใบนี้คืออำนาจและบารมี นะคะเพราะว่ามันขึ้นหลังเสือแล้วลงยากเนาะ ทำอะไรต้องไปต่อให้สุด นะคะไปต่อให้สุดและทำได้แฝงนิดนึงแฝงอุปสรรคเกิดจากผู้หญิงโดยเฉพาะหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง นะคะนะอุปสรรคนะเรียกว่าอุปสรรคนะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงแต่เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบติดต่องานค่อนข้างยากหน่อยกับผู้หญิงนะคะ นะ แต่ถามว่าสำเร็จดีไหมก็ได้อยู่แต่เราต้องแข็ง นะคะเราต้องแข็งเราต้องอดทนกับงานที่เราทำ นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์หน้านะคะการเงินเป็นไงการเงินไม่แน่ไม่นอนเลย ไม่ชอบก็ตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ชอบก็ตรงนี้แหละนะการเงินไม่แน่ไม่นอนโอนเอ็นเหมือนไม้หลักปักขี้เลน นะไม่ชัดเจนเลยจะได้ก็ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ หรือคิดว่าไม่ได้แต่ได้เองอะไรอย่างเงี้ยมันคือความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเงินอะ เอาความแน่นอนไม่ได้เลยอะคาดหวังไม่ได้เลยเกี่ยวกับเงิน นะคะ ต่อมา ความรักเหนื่อยท้อ ความรักรู้สึกเหนื่อยท้อเหลือเกินในสัปดาห์หน้าคนโสดโสดไปก่อนนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะคะ คนโสดให้โสดไปก่อนนะคะ แต่ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วนะคะใบนี้นะ บอกถึงความล้า กับปัญหาต่างๆในครอบครัว หรือปัญหาต่างๆกับชีวิตแฟนเนี่ย มันอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยท้ออยากอยู่ลำพังอยากอยู่กับตัวเองอยากปลีกวิเวกนะคะ เนี่ยมันก็เลยมองเป็นลักษณะนี้ เหนื่อยเหลือเกินนะคะเหนื่อยเหลือเกิน นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะสำหรับคนมาใหม่อันนี้ของวันอังคารค่ะ ปีนี้เบญจเพสดูแลตัวเองนะหมั่นทำบุญทำทานนะลูกโอเค อ่ะ ต่อมา งานเงินความรักบทสรุปไม่ใช่สุขภาพขออภัย สุขภาพสัปดาห์หน้า ไพ่ธาตุดินเนาะกล้ามเนื้อนะ มีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมประมาณนี้นะคะนะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมนะคะกล้ามเนื้อพวกนี้นะคะ โอเคต่อมา ถามว่าหนักไหมจริงๆไม่หนักหรอก เราก็ต้องรู้จักบริหารยืดเส้นใครนั่งทำงานออฟฟิศอะนะ ก็เขาเรียกว่าพักบริหารร่างกายบ้างนะคะมันจะได้แบบเนี่ย นะบริเวณเนี้ยนะคะ ต่อมาบทสรุปปู่ขอโทษบทสรุปพ่อว่าไงนะคะบทสรุปพ่อใบเนี้ย มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เนาะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นะคะจบแล้วปัญหาต่างๆ reset และเริ่มต้นใหม่ นะคะ reset และเริ่มต้นใหม่ และใบนี้แฝงเรื่องการเดินทางแบบไปไกลๆอ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้านะคะบทสรุปออกแนวประมาณว่า1ปัญหาจบ2การเดินทางนะคะการเดินทางเกิดขึ้นนะคะใครหรือใครที่บอกว่าอะไรเกี่ยวข้องแบบกับคนต่างชาติต่างประเทศหรือใครที่แบบอยากจะทำค้าขายหาของเข้ามาขายจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็สามารถทำได้นะ นะคะ แต่ถ้ามองภาพรวมบทสรุปใบนี้จริงๆเป็นการ reset หรือเริ่มต้นใหม่ นะ บทสรุปปู่ดีว่ะ ไพ่พรสวามิตรบอกถึงความสำเร็จ คุณทำอะไรคุณต้องทำจริงจังและที่สำคัญ2ใบนี้อยู่ในบทสรุปมูเตลูจ้ะ ใครที่ชอบสายมูเตลูนะจ๊ะ ปังมันทุกอย่างเลย ต่อให้ไพ่พวกนี้ออกมามีอุปสรรคมีอะไรเราเชื่อเราศรัทธาอะไรเรามูไปเลยเอาให้สุดนะคะเพราะไพ่2ใบนี้มันชัดเจนเห็นไหมการจุดกระถางธูปขึ้นมานี่องค์พ่อนี่นะคะและไพ่ใบนี้บอกถึงพรนะคะการรับพรนะคะ ถ้าเราแปลแบบ ไม่เกี่ยวกับสายมูเตลูนะอันเนี้ยบอกถึงความสำเร็จนะคะ บอกถึงความสำเร็จความสมปรารถนา นะคะ อ่ะบทสรุปมาประกบเป็นเรื่องๆนะคะบทสรุปประกบเป็นเรื่องๆมาประกบการงานเป็นไงเอ้ย งานอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่แน่เลยชัดเจนแต่ว่าถ้าทำอะไรเนี่ยเอาให้สุดนะอดทนนะเอาให้สุดแต่ถ้างานที่ต้องติดต่อกับผู้หญิงก็อุปสรรคหน่อยนะคะ ต้องติดต่อกับผู้ชายถึงจะดีราบรื่นนะคะถ้ากับผู้หญิงอุปสรรคสำเร็จไหมก็สำเร็จแหละแต่ก็ต้องใช้เวลานะคะนะ ต่อมาการเงินเนี่ย มันคือความไม่แน่ไม่นอนความไม่ชัดเจนถามว่าคุณจะมีโชคลาภไหมไม่ฟันธงนะแต่ถ้าคุณรู้จักมูเตลูคุณมูเป็นคุณขอพรเป็นคุณหมั่นทำบุญทำทานอย่างเงี้ยนะคะคุณก็มีโอกาสโชคฟุกๆได้เหมือนกัน นะคะแต่การเงินน่ะแต่การเงินจะดีจะคล่องจะอะไรไหมโอเคมันอาจจะจบปัญหาต่างๆอาจจะแบบ จะจบแบบค้างคาค้างค่างวดหรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่มันคือจบแน่แต่เดี๋ยวได้เริ่มต้นกันใหม่หรืออาจจะมีความโชคดีมี คนช่วยนะคะในสัปดาห์หน้านะคะนะ ความรักเนี่ยถ้าคนโสดนะคะ คุณโสดจริงคุณเหนื่อยท้อกับการที่แบบว่าจะเริ่มต้นใหม่ คุณลองดึงตัวเองขึ้นมาสิคุณได้เริ่มต้นแน่ๆนะคะคุณได้เริ่มต้นแน่ๆนะ เปิดใจ ได้เริ่มต้นดีนะแต่ถ้าคนมีแฟนมีครอบครัวแล้ว เวลามีปัญหาปลีกวิเวกอยู่กับตัวเอง อย่าแบบประเภทแบบเข้าข้างคิดเข้าข้างลองมองในมุมกลับ เวลาทะเลาะกันมองในมุมกลับมองในฝั่งที่เราเป็นเขาบ้าง เราจะรู้สึกยังไง นะคะแบบอารมณ์ใจเขาใจเรานะคะแล้วก็ทบทวนแล้วก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหานะก็เริ่มต้นกันใหม่คุยกันใหม่ปรับความเข้าใจกันแล้วดีขึ้นนะคะนะแต่ถ้าไอ้คนโสดเฮ้ยอันนี้มันแฝงต่างประเทศเนาะเพราะฉะนั้นสายฝ่อได้นะเว้ยหรือคู่มาจากไกลๆอ่ะ <laughs> มาจากไกลๆไม่ได้อยู่ใกล้อ่ะเพราะไพ่ใบนี้คืออยู่ไกลอ่ะเดินทางอะไรเงี้ยนะไปไกลๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบอยู่ไกลๆกันนะ คนหมายถึงคนโสดนะ โอเค ป้าบเรื่องสุขภาพ จริงๆกล้ามเนื้อเนาะ รุนแรงไหม เดี๋ยวก็หายเอาตรงเลยอันนี้มันจบเนาะ เพราะฉะนั้น พวกกล้ามเนื้ออักเสบหรือการปวดเมื่อยต่างๆนะคะ จะดีขึ้นนะคะบอกเลยว่าจะดีขึ้นนะคะดูแลสุขภาพหน่อยกายบริหารตัวเองนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะพวกที่นั่งทำงานแบบนั่งโต๊ะออฟฟิศอ่ะ นะก็ระวังหน่อยละกันนะคะ หน้าไพ่ไม่เสียเนาะถือว่าไปทางที่ดีได้โดยเฉพาะไพ่ปู่เนี่ยนะ มูเตลู ไปเดี๋ยวเรามามูเตลูกันนะคะ จบเนาะจบเนาะโอเคคอยโชคดีสำหรับคนวันอังคารนะคะดวงสัป